10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ยกมือขึ้น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 คุณจัดจานไม่เสร็จ 10 จาน คุณขาดเนื้อตัวปัญหาของคุณเลย
ครับผม
10 จานนี้ผมไม่ให้เสิร์ฟนะครับ
ครับเชฟ
คุณเสียคะแนนไปแล้ว 10 จานครับ
เราทำเนื้อไม่ทันจริงๆเสียดายครับ
คุณไปแก้ตัวที่ของหวานเลย
ครับทำเต็มที่ครับขอบคุณครับ
ได้เวลาขนมหวานแล้วไม่มีเวลามายืนมองแล้วแบบเสียดาย
ของหวานเป็นไงบ้างครับ
ของหวานขอเครื่องนี้ค่ะ ทุกคนยกเครื่องนี้มาแล้วก็ปั่นน้ำแข็งค่ะ ช่วยกันปั่นน้ำแข็ง
ทีมสีชมพู ออกมานี่ทั้งหมดเลย อาหารของคุณ 16 จานขาดซุป แสดงว่าอาหารจานนี้ไม่สมบูรณ์ ดิฉันไม่อนุญาตให้เสิร์ฟ รอแก้ตัวที่ของหวานเลยค่ะ
ครับเชฟ
เราตักซุปไม่ทัน เราเสียดายนะ
เอาไปเพิ่มของหวานห้ามพลาดเอาให้ดีที่สุดทุกคนลุมของหวาน
ขอพนักงานเสิร์ฟค่ะ
สำหรับอาหารจานหลักของทีมสีชมพู พวกเขาเลือกที่จะนำเสนอเมนู Rib Eye Steak ซอสแกงคั่วปูใบชะพลู เสิร์ฟควบคู่ไปกับมันบดครีมมะพร้าวและซุปใสมันปู ในขณะที่อาหารจานหลักของทีมสีฟ้า มาในเมนูแกงพริกปูกับใบยี่หร่า เสิร์ฟคู่ไปกับเนื้อย่าง และตอนนี้คุณป๊อกและหม่อมหลวงพาสันก็ได้เข้าไปสอบถามความคิดเห็นของเหล่าคณะกรรมการ ว่าอาหารของแต่ละทีมนั้นเป็นอย่างไร และชื่นชอบทีมสีไหนมากกว่ากัน
เป็นไงบ้างครับเชฟเนต
กินแล้วต้องหัวเราะเลยครับ
หัวเราะ
หัวเราะเลยครับสีชมพูเนี่ยนะครับเขามีประมาณ 5-6 component ตัวซอสเนี่ยมันมีแต่ครีมแครอทหรือผักต้มเนอะมันไม่มีรสชาติไม่มีการ seasoning เลยสเต็กก็ตายไปเลยครับมันแห้งแล้วน้ำแกงที่คิดว่าจะเอามาเสริมเนี่ยเอามาฆ่ามันจืด ของสีฟ้าเนี่ยก็มีความประหลาดบนปูเนี่ยก็มี crumble ขึ้นมารสชาติมันไม่ไปด้วยกันครับ
หลังจากที่ชิมอาหารแล้วชอบจานไหนมากกว่ากันคะของคาว
หนักใจเลยค่ะถ้าเป็นลูกเป็นหลานเนี่ยเราขอเงินไปซื้อเนื้อกับปูมาแล้วทำมาอย่างนี้เนี่ยคือมันเสียดายของ
แต่ถ้าจะชมในฐานะที่เป็น home cook จานของสีแดงเนี่ยทำซอสแกงได้ดี
ถ้าเป็นของสีชมพูเนี่ยสิ่งที่บุ้มชอบมีแค่จุดเดียวก็คือตัวซอสเป็นเหมือนต้มข่าตัวเนื้อเหนียว
เหนียวไป
เหนียวมาก
พี่ตักชอบจานไหนมากกว่ากันคะ
ไม่ได้ชอบเลยสักจานนะคะ แต่ว่าถ้าคิดว่าเป็นลูกเป็นหลานทำให้ก็ <laughs> สีน้ำเงิน พอทานแล้วมีความอร่อย เจืออยู่ในเนื้อมากกว่าสีชมพู
ถ้าเป็น home cook นะครับ อันนี้ถือว่าใช้ได้ แต่ถ้าเกิดจะก้าวเป็นมาสเตอร์เชฟต้องอีกขั้นหนึ่ง
ครับ
ทั้งสองทีมครับ คุณเหลือเวลาอีกเพียง 15 นาทีเท่านั้น คุณจะต้องเสิร์ฟของหวาน คุณพลาดไม่ได้แล้วนะครับ
ครับเชฟได้ยินครับเชฟเขาหมดทันไหม
Haley Konya, H group.